กิจกรรม Lucky Coin Season สอง Comeback รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับผม Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
ได้
สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
ไม่ เติม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสงนตีฮะอันนี้คือการแข่งครั้งที่
น่าจะรู้ผลแล้วนะครับจังหวะนี้
สอง ของผมนะครับผมซึ่งเขาบังคับใช้
รู้ผล หรือไม่
ยูโน สปิริต Dive นั่นเองนะครับผม
เข้าสู่คงกระพันอีกรอบหนึ่งครับ
อันเนี้ย พอจบตานี้แล้วต่อไปก็เป็นตาผมแล้วครับตรงนี้โอ้โหแต่ว่าโอ้โหมาดูกันก่อนครับ
ทำการไล่เฟโกนะครับแล้วก็เฟโกน่าจะเสียอมตะไปที่เรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้
คู่นี้ครับ เอาเรื่องแต่ว่าโอ้ยยังไงติดคงกระพันอยู่ครับ
แต่ก็ชาลอต buff โรยกับเฟโกนิดหน่อยนะครับผม
แล้วเฟโกก็หมดแล้วชาลอตยังไงดีครับ โอ้โหคู่นี้ก็มันครับ
มาดูกันนะครับ
คู่นี้ก็มันจัด
เรียกได้ว่าตอนนี้คือทั้งสองฝ่ายจับมือกันทั้งคู่นะครับผมว่าใครจะปิดได้ไม่ปิดไม่ได้นะครับจังหวะนี้ครับ
เอาแล้วยังไงดีฮะ ยูโน่ป้าป้าโอ้โห
เรียบร้อยครับผมชัยชนะเป็นของคุณ
ยูโน่ตัวเดียวล้มได้ฮะ
ไฟนะครับโอ้โหวิดไปแล้วจริงๆ โอ้โห
โอ้โห เอ ทู เอ ทู อาร์ ที ฮะ
วิดไปแล้วจริงๆครับ จังหวะเมื่อกี้
เอ ทู อาร์ ที พลิกนรกครับ
โอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะครับ
ถ้าใครอยากดูย้อนหลังไปดูไลฟ์ที่โมโมจังไม่ก็ไลฟ์ผมก็ได้นะครับผม
ก็เป็นในส่วนของคุณปาร์คเป็นชนะไปนะครับในส่วนนี้
โอ้หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามแพ้นะครับเกือบชนะแล้วแต่ว่า
ขอบคุณมากครับสำหรับคุณหนึ่งหนึ่งสองสามโอเฟโกแต่แรงจริงนะฮะเหลือยูโน่ตัวเดียวนะครับแต่เสียดายคือยูโน่มัน
ยูโน่เขาคงกระพันพอดีนะครับผมยูโน่ฝั่งเอทูอาร์
ulti เต็มก่อนนะถ้าเกิดยูโน่ ulti เต็มไม่เต็มนี่น่าจะมีคดีพลิกกันบ้างนะครับในส่วนนี้เนาะ
ทีนะครับพลิกเกมเลย นะครับผม เดี๋ยวต่อไปตามผมแล้วเดี๋ยวรอดูกัน
พลิกบทบาทได้สุดยอดมากจริงนะครับ
นะครับเดี๋ยวรอโมโมจังเชิญมานะครับ
ลุงจะไลฟ์เมื่อไหร่ครับผมจะได้ไปดูเน็ตที่บ้านยังไม่ดีเลยครับ
เอาละ ตรงนี้ก็ฟังเสียงโมโมไปด้วยนะ มาดูของของผมกัน ทีที่ผมใช้ก็คือแน่นอนว่าต้องมียูโน่อยู่แล้วครับ
ไม่เป็นไรครับลุงทำดีแล้วครับขอบคุณครับ
ซึ่งยูโน่เนี่ยเขาบังคับใช้นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สองของผมนะครับผม
โอเคนะฮะก็พลิกบทบาทได้ค่อนข้างพอสมควรเลยนะฮะในส่วนนี้
ยูโน่นี่ เอ็ม เอ ที เค มาที่ แปดหมื่นสี่พัน เลยอัตรา critical
สยองเลยครับเออ สยองจริงครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วก็อัตราคีไอ้ไม่ใช่อัตราคีหนึ่งร้อยยี่สิบหก damage คีหนึ่งร้อยสิบหกนะครับผม
คุณหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามตอนช็อต ยูโน่
แล้วก็มิโมซ่าผมไปปั้นเลือดมาแล้ว
เจตียูโน่ปกติที่ไม่ ulti นี่คือมือลั่นหรือว่าไงครับ
เลือดมาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บวกกับพรสวรรค์อะไรอีกก็จะประมาณหมื่นก็จะมาประมาณแสนเก้า
เอ้ยผมคาใจอ่ะ
เหมือนชาลอตครับชาลอตก็แสนเจ็ดเช่นกันนะครับผม
ผมคาใจตอนเจ ตียูโน่อ่ะ
แล้วก็เจมิเลโอ เจมิเลโอเนี่ยพลังหนึ่งแสนนะ
อันนี้คือกรรมการคาใจนะครับ
เอ็ม เอ ทีเคเจ็ดหมื่นสองพัน
คาใจว่าเขามือลั่นเขามือลั่นกด
นะครับ
ไม่ทันหรือว่าไง
crit rate นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหกแปดนะครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้กด ulti ไง ถ้าเกิด ulti ใส่ยูโน่ยูโน่น่าจะตายไปแล้วยูโน่ไม่มีคงกระพัน
รอเลยครับ รอเลยครับรอโมโมเชิญผมมาครับ
น่าจะมือลั่นหรือเปล่า เออนะฮะ
ตรงนี้
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวรอดูเลย
รอบหน้าเอาใหม่ รอบหน้าเอาใหม่ รอบหน้าเอาใหม่
มา
เออพลิก พลิกเฉยคู่นี้เออพลิกในพลิกเออใช่พลิกในพลิกนะครับผมในส่วนนี้
เดี๋ยวตอนนี้กลุ่มกลุ่ม C จบแล้วกลุ่ม C จบแล้วต่อไปเป็นกลุ่ม D ครับ กลุ่มของผมเองนะครับผม เดี๋ยวผมรอโมโมโมจังเชิญผมมา
ประมาณนั้นครับ
เอาเรื่องนะ
เออผมว่ามันแปลกๆจริงไง เพราะว่า
อันนี้ก็คือเจเมเลโอของผมอ่ะก็ห้าดาวการ์ดห้าดาวนะตอนแรกที่มันยังไม่พลังหนึ่งแสนนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่พรสวรรค์ให้เขา
เพราะว่ามันไม่มีการแบบว่า ไม่มันไม่มีแบบ มันไม่มีแบบว่าการแบบช็อตแบบคิดไงว่าเอ้ยจะกด ulti ดีหรือเปล่าหรือจะกด skill หนึ่งดีหรือเปล่าไง
นะครับผมพอใส่พรสวรรค์ def สองพันเนี่ย ให้เขาไปปุ๊บก็จบเลย
คือถ้าเกิดคนปกติคือมันจะมีแบบคิดใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบอยู่ดีๆแบบเข้า
ตอนนี้มันจะมีพรสวรรค์อันหนึ่งที่ตึงเหมือนกันก็คืออยู่ที่แอตตาหมดเลยนะแต่แอตตาเนี่ยผมกะไว้แผนสำรองเพราะว่าผมอยากเล่นทีมเขียวล้วนก่อน
turn ปั๊บล่อ skill หนึ่งตุ้มเลยเขาน่าจะมือลั่น อันนี้ก็ถือว่าพลาดไป
ทีมเขียวล้วนค่อนข้างที่จะดีนะครับตรงนี้
เออ เออ ผมเห็นอยู่ไงเออ
แต่ว่าแอตตาของผมก็มามาประมาณนี้ก็ไม่ได้ปั้นต่ออะไรครับ
มันน่าจะผมก็เลยผมก็เลยคิดเออ ผมก็เลยชะงักภาพไปรอบนึงไงเออทำไมไม่
ไม่ได้ปั้นอะไรต่อเลยนะครับผม
ulti เออน่าจะมือลั่นแหละเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจอยู่ครับ
แล้วส่วนใหญ่ไปปั้นเจปั้นยูโน่นะครับยูโน่ก็มาที่ห้าดาว การ์ดห้าดาวเช่นกันนะครับส่วนมิโมเนี่ยจะเป็นสองดาวการ์ดสี่ดาวนะ
เข้าใจ เข้าใจอยู่ครับในส่วนนี้ โอ้แต่ว่าก็เกือบนะ
ไม่ไม่ได้ทำดาวเพิ่มต่อนะครับ
ขนาดมือลั่นผิดนี่ก็แบบเอาคุณอาร์คแบบ
เจชาลอตก็เช่นกัน นะครับผม
เสียวสันหลังเหมือนกันนะฮะยูโน่เหลือติ่งเดียวเองนะฮะโอ้โห
ชาลอตเนี่ยก็จะมาสองดาวการ์ดสองดาวนะครับแค่นี้
ถ้าเกิดไม่เข้าสู่สถานะคงกระพันนี่น่าจะเรียบร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แค่นี้เลยส่วนมิโมนี่อัพอัพ skill มาเต็มหมดนะ
นะครับผมในส่วนนี้
เพิ่งอัพเลยนะครับผมพรสวรรค์ก็นี่เลยครับใส่ตามมีตามเกิดครับแต่ว่านี้ต้องเน้นเลือดนะ
มือลั่นมือลั่นนะมือลั่นนะครับเข้าใจได้เข้าใจได้
สำหรับศิลาสำหรับพรสวรรค์นะครับ
เป็นบ่อยผมก็เป็นเออผมก็เคยเป็น
เน้นพลังชีวิตอีกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เล่นอาเล่น
ส่วนสนับสนุนเนี่ยแน่นอนว่าต้านทานความเสียหายแล้วก็เป็นเลือดนะครับ
อาร์พี พี วี พีเมื่อไหร่อ่ะมือชอบลั่นไปกด skill หนึ่งอ่ะไม่ skill หนึ่งก็ ulti อ่ะชอบลั่นผิดกัน
แต่จริงๆมิโมใส่ความเร็วก็ได้นะแต่ความเร็วจะให้ใส่ให้เจกับ
คืออารมณ์แบบจะจะเช็คเฉยๆอ่ะอารมณ์แบบจะเช็คเฉยๆแต่ว่าแม่งลั่นไปแล้วเรียบร้อยเลย
ชาลอตไปนะครับผม buff เร็วๆหน่อย
นะครับงงเหมือนกัน
ส่วนความเร็วอีกตัวหนึ่งจะอยู่ที่วานเนซ่าซึ่งวานเนซ่าเนี่ยเป็นตัวสำรอง
อ่ะมานะครับ
นะครับ
ก็เป็นในส่วนนี้
ขอแสดงความยินดีกับคุณลุงด้วยครับคุณลุงได้เข้ากลุ่ม
ก็เดี๋ยวพักประมาณสามนาทีนะฮะเดี๋ยวต่อในส่วนของตัว
ชนะกลุ่ม C
บล็อกสุดท้ายนะครับผมแล้วก็จะไปรอบ
ต่อไปมากลุ่มเราแล้ว
top สี่กันเลย
เกือบได้เจอคนคู่ที่สองโอเคซิลิฟ้ามาแล้วอ่ะเลย
อ่านะครับอันนี้ถูกต้องละนะครับมามา
กิวหน่วยโอนิกิรินะครับโอ้เห็นแล้วอยากกินข้าวปั้นเลย
เออใช่อย่าลืมดูงานแข่งชิงแชมป์โลกกันนะครับอ่าอย่าลืมงานกันด้วยนะครับผมงานอย่าลืมแข่งงานอย่าลืมมาดูงานแข่งงานใหญ่นะครับแล้วก็อย่าลืมร่วมเชียร์นะครับผมอย่าลืมร่วมเชียร์กันด้วยนะครับซึ่งในส่วนของการร่วมเชียร์เนี่ยนะครับผมมันสามารถกดชิคอ่ากดคลิกได้ในส่วนของตัวกิจกรรมเวอร์ได้เลยนะครับผมในส่วนนี้เนาะก็อย่าลืมเข้าไปร่วมเชียร์ในส่วนตัวคุณกายหงิดและคุณคอมเมอ่าคอมเมนดี้ด้วยนะครับที่เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับผมในส่วนนี้
เอออย่าลืมนะ มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว เออ ตื่นเต้นด้วยมา
ดูได้ทางไหนครับอ่าสามารถดูได้ช่องทางผ่านในส่วนของตัว
โอ้จัดทีมเหมือนกัน ชิบหายแล้ว
บี ซี เอ็ม Official เลยครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวภาษาอังกฤษนะครับผมในส่วนนี้เนาะหรือว่าจะดูผ่านผมก็ได้
ไป เสียงมันจะซ้อนๆหน่อยนะเพราะว่าผมเปิดเสียงเปิดเสียงช่องช่องโบโมจังไปด้วยนะครับ
อ่านะครับผม
ฟังเขาวิเคราะห์ไปด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ทำการเปิด buff Fortify ไปก่อนนะครับจากพี่นัตตี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นฝั่งของคุณซิลิฟ้านะครับผมในส่วนตัวชาร์ลอตนะครับผมจะเปิด buff Fortify เหมือนกันหรือเปล่าเปิดเหมือนกันนะครับผมในส่วนนี้
แต่ลองตีเจ โดนโยยุอยู่
และก็จะเป็นในส่วนของตัวยูโน่ของพี่นัทนะครับผมทำการโจมตีไปที่เมเรโอนะครับผมทำการโจมตีไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ใบสมบูรณ์ไปที่เมเรโอเรียบร้อยนะครับ
แต่ยูโน่เขาก็โดนโยยุเหมือนกัน
แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวยูโน่ฝั่งนู้นก็โดนบังคับตีเจเช่นกันนะครับผมเพราะว่า
โดนเออ
เอ็ม เอ ที เค สูงนั่นเอง
มาเหมือนที่ซ้อมกันเหมือนที่ซ้อม
ตีเจมาแล้วเหมือนกันนะครับก็ใบนะครับต่างคนต่างเจโดนใบไปนะครับ
เหมือนที่ซ้อมมา โอเค โล่เขาไม่ค่อยหนาเท่าไหร่
และก็ในส่วนของตัวมิโมทำการกดภาพประสานนะครับประสานไปที่มิโมฝ่ายตรงข้ามนะครับผม
โล่เราหนาแน่นอน โล่เราหนาแน่นอนนี่ดูความต่างของโล่
แล้วก็เป็นทีของตัวมิโมฝั่งโน้นบ้างนะครับผมทำการกดประสานแล้วก็โจมตีมิโมเหมือนกันนะสูตรเดียวกันเลยนะฮะ
แล้วก็ดึงดูดมิโม ตามที่ซ้อม ตามที่ซ้อม สูตรเดียวกัน
แล้วก็จะเป็นในส่วนของเจนะครับผมทำการยั่วยุมิโมนะครับทำให้มิโมเนี่ยไม่สามารถกด skill ไหนได้เลยนอกจาก
ยุยุ
skill โจมตีปกตินั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวเจนะครับผมทำการยั่วยุยูโน่นะครับผม
ตายไหม
แล้วก็ยูโน่ของฝั่งพี่นัทนะครับผมทำการกด
ไม่แตกว่ะ
ulti อีกรอบนึงนะครับโหดไปที่เจเมเรโอนานะครับผมตามนี้นะครับผมเกาะ barrier หายไปแล้วนะฮะ
มา
ชาลอตนะครับผมทำการโยนในส่วนของแต้ม เอส พี ให้กับตัวยูโน่นะครับแล้วยูโน่ก็ยังมีคงกระพันอยู่เหมือนเดิม
buff ให้มิโม มา ยูโน่ตานสิใส่ยูโน่เรา
เช่นเดียวกันรอบนี้ครับผมโยนในส่วนของตัว buff ให้กับตัวของ มิโมนะครับผม
ulti ใส่ยูโน่เรา
คนละสูตรละ
ไอ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวทียูโน่นะครับผมทำการกด ulti อีกรอบหนึ่งนะครับหวดไปที่ชาร์ลอตนะครับผมปึ้งนะครับผม
ยูเอ้าใส่ใส่เจชาลอตเหรออ้าว ชาลอตเฉย
นอนหงายนะครับผมแต่ว่ารถไปติ่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมี
ติดเผาไหม้นะจ๊ะ
buff Fortify อยู่นะครับผมแต่ว่า turn หน้าจะเริ่มดูเดือดแล้วนะฮะ turn หน้าของยูโน่ของแต่ละฝ่ายนะครับผมจะเริ่ม burst damage ได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมทำการเพิ่มพลังเวทแล้วก็เพิ่มเจาะเกราะนะครับผม เจเมเดโอนะครับผมสามารถโจมตีปกติแล้วก็ประสานเท่านั้นนะฮะทำการโยยุยูโน่ฝั่งนู้นมานะครับผมแล้วก็เจเมเดโอของฝั่งคุณนู้นก็ยั่วยุยูโน่เหมือนกันนะครับผมในส่วนนี้
ไป ไปหนึ่งตัว
ทำให้ยูโน่ของพี่นัทนะครับผมสามารถโจมตี
แน่นอน
ulti ได้แค่ยูโน่เอ้ยเจเมเดโอเท่านั้น
ไปแล้วหนึ่งตัว
แม่งพูดอยู่แค่สองตัวนะครับโดนไปที่สองแสนนะครับผมแบบจุกๆเจเมเดโอไปไหวนะครับผม
ตื่นเต้นเว้ย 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 ไปแล้วหนึ่งตัว
ในส่วนของชาร์ลอตนะครับผมทำการโยน
มิโมยังโดนยุยุอยู่
buff ให้กับยูโน่นะครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
และก็ยูโน่ของฝั่งคุณ
ulti ใส่ใครต้อง
ซีฟ้านะครับผมมาดูกันว่าจะเกิด
ulti ใส่เจ๊
ulti หรือว่าจะเปิดในส่วนตัว skill ที่สองนะครับเปิด
เจ๊ยังไหวเจ๊ยังไหว
ulti ไปที่เมเลโอเหมือนกันนะครับผมเอาคืนได้ไหมแต่ว่าเมเลโอพี่นัทไม่ตายนะครับเหลือครึ่งหลอดนะครับผม
คงกระพันโอเค
เหมือนแผนจะร่มนะครับผมแต่ว่ายังสามารถไปต่อกันได้
โอเค สวยครับ ดึงดูด
กดท่าวาสานมาดูการเพิ่มแต้มเอช
ยูโน่เหมือนเดิมครับ
พี แล้วก็หวดมีโมไฟตรงข้ามสองแสนนะครับผมแบบจุกๆนะครับผมแล้วก็ตัดภาพมาที่เจเมเลโอน่าทำการยั่วยุยูโน่ต่อไปนะครับผม
เรื่อยๆครับ ไปครับ ไปต่อครับตรงนี้รัวๆ
และก็ยูโน่ของพี่นัทนะครับผมทำการโจมตีปิดชาลอตไปที่เรียบร้อยแล้ว
บอกเลยว่ารัวๆ
damage หกแสนนะครับผมจังหวะนี้แรงที่สุดในการแข่งขันนะครับ
โอ้โห ยังไหว
จังหวะนี้ยูโน่ฝั่งนู้นนะครับผม combo หลุดนะครับทำการลดความคล่องตัวไป แล้วก็ในส่วนตัวชาลอตทำการโจมตีนะครับผมและก็เจเมเลโอน่านะครับผมทำการโจมตีปกติแล้วก็ปิดชีพไปที่เรียบร้อยนะครับผม
เรียบร้อย yes ไปแล้ว รอบแรก เดี๋ยวต่อไปเป็นรอบสองเดี๋ยวอาจจะให้ดูต่อ มาเข้าสู่เกมที่สองฮะ ปึ๊บมาผมพร้อมเลยเจอคุณอาร์ทู
คู่พี่นัตตี้ผมเชียร์ครับเชียร์ตรงข้ามเอา
นะครับผม เออาร์ ที ทู นะครับ
<laughs> จบละ
เอาอะกิวทูเลิฟนะครับ
มานะครับผมมาดูทีมของทั้งสองคนนะฮะว่าทีมทั้งสองคนเนี่ย
ชื่อกิวสวย มา เขียวล้วนโอ้เจอริว
ที่เป็นรูปแบบทีมที่การเล่นแตกต่างกันดิวกับตัวของมิโมซ่าเนี่ย
เจอริว เอาอะมาทุกคนขอกำลังใจหน่อยกดไลค์กันหน่อย
รอบลึกๆเนี่ยมันจะตึงและโหดขนาดไหนมาดูกัน
มากดไลค์กันเยอะๆกด love กันมาเยอะๆเขาไม่มีมิโมนะเพราะฉะนั้นเขาตายแล้วตายเลยนะครับอันนี้คือเรื่องที่เราต้องต้องเข้าใจตรงนี้แต่เขาก็จะมีล้าง
โอเคครับ
buff ชาร์ลอตไง
ก็เป็นฝั่งพี่นัตตี้นะครับได้เปิด
เขาก็จะมีล้าง buff ชาร์ลอตก็ได้อย่างเสียอย่างครับ
buff Fortify ก่อนนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการยั่วยุพี่นัตตี้จะโดน
ได้อย่างเสียอย่างโหแต่โล่โล่เขาหนาจัดเลยหรือเปล่าเนี่ย
โดนยั่วยุให้ตี melee นะครับผมในส่วนของตัวยูโน่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้
ดูโล่เขาดิโล่เขาหนาเกิน
melee โย melee นะครับ
ulti ไปก่อนเลยแล้วกันยูโน่
แล้วก็เป็นยูโน่ของพี่นัตตี้นะครับผมได้เปิด
เปี้ยงโอเค ใบสมบูรณ์
skill ก่อนนะครับผมเข้าสู่การ buff คงกระพันนะครับเปิดใบไปที่ melee นะครับผมตีคิชิวๆ
ริวเขาจะทำยังไงริวเขาน่าจะ skill สอง skill สองมาล้างปึ๊บ ล้างไปสองตัวสามตัวหรือเปล่า โอเคเหมือนยูโน่ยัง
ริวทำการลบ
ยังมี buff เยอะอยู่
buff สำเร็จนะครับผมเรียกได้ทำการลบ buff ทั้งทีมได้เลยนะฮะแต่ว่าไม่โดน buff
ลง buff ทั้งทีมเลยเหรอโอ้โหดูไม่ทัน
Fortify นะครับผมของตัวยูโน่แล้วก็เจนะครับ มีโมนะครับปึ้งนะครับผมโอ้โหใบไปที่เรียบร้อยนะฮะในส่วนของตัวมิโม
เฮ้ยกดผิดปะวะ โอเคไม่เป็นไร
เจเมเลโอพี่นัทนะครับผมทำการเปิดประสานเข้ามานะครับ เอ้ยไม่ใช่ประสานมานาสกินนะครับตัว
มา จิ้ม
แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวมิโมของพี่นัทนะครับผมทำการกดท่าประสานของจริงแล้วนะฮะเออแล้วก็ตีริวเข้าไปนะครับ
พี่อีซี่แมนไม่ได้ลงครับน่าจะติดธุระ
แล้วก็เป็นในส่วนของตัว ชาร์ลอตนะครับผมทำการโยน buff ปิดกั้นแล้วก็ เอส พี ให้กับตัวเอง
ยูโน่เขามาก่อนนะ
และก็ชาร์ลอตพี่นัทก็เช่นเดียวกันนะครับผมทำการโยนให้กับตัวของมิโมนะครับ
เอ้า คงกระพันหมดดิอย่างนี้
อ่านะครับผมโยน buff เข้าไปแต่ว่า
สตันไหม
อ่ามิโมโดน
โอเคไม่สตัน
ปิดกั้นนะครับผม และก็ทำการโยน ulti เข้าไปปึ้งนะครับผมทำการ stun ได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามี mana screen อยู่นะครับ เป็นคิวของมิโมพี่นัทบ้างนะครับผมในส่วนนี้
เอาดี เจยูยูไหม ถ้าเจยูยูยูโน่นี่ผม skill สองสวนเลยนะ
จังหวะนี้ครับเมเลโอของฝั่งคุณอาร์นะผมทำยังไงประสานหรือโจมตีปกติเพื่อยั่วยุ
เอาให้ยูโน่เขาตายเลยนะอ้าวไม่ได้ยูยูยูโน่ ยูโน่ก็มาแล้วครับผมไปยูโน่
ยั่วยุมิโมไม่ได้นะครับเพราะว่ามิโมไม่มีเผาไหม้นะครับผมกลายเป็นตีธรรมดาเปล่าๆแล้วก็ยูโน่นะครับผมทำการเปิดยูโน่ฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยครับผมที่นัททำการเก็บยูโน่ฝ่ายตรงข้ามไปที่เรียบร้อย
ไปครับ ไปอย่างเรียบร้อยยูโน่ไปแล้วหนึ่ง อื ม ปึ๊บปึ๊บดึงไป ดึงไปหนึ่ง
แล้วก็เมเลทำการยั่วยุ เมเลไว้
โอ้โหริวเกือบตายริวไม่ตาย
ชาลอตที่นัททำการตีริวนะครับผม
คงกระพัน
และก็ริวของฝั่งนี้ครับเลือดเหลือติ่งหนึ่งครับเกือบเป็นโรคลมแดดตายนะครับผมแล้วก็ทำการล้าง
ติดเผาไหม้
buff สำเร็จแล้วก็ลดพลังป้องกันไป
ทำการฮิวยูโน่อย่างเดียวยูโน่กูต้องเถื่อน
แล้วก็ในส่วนของตัวมิโมนะครับทำการ buff นะครับผมให้กับตัวยูโน่แบบตึงๆนะครับผม
เจ๊ต่อยเจ๊
เจเมเลโอ
เจ๊ต่อยเจ๊โอเค
ulti เลยนะครับผมจังหวะนี้มีลบ buff เก็บไปเลยได้หรือไม่เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนนี้
อ๋อโอเค อ้าวเรียบร้อยไม่มี
ทำการกด mana screen อีกต่อเนื่องนะครับผมเกือบตายนะครับที่นั้นเกือบเหลือตัว damage แค่ตัวเดียวแล้ว
โล่ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโคตรแรง จบเกมที่สองต่อกันในรอบชิงสาย
ทำการกดท่าไปเรียบร้อยครับผมชัยชนะเป็นของพี่นัตตี้นั่นเองนะครับผม
ดู damage หน่อย damage ยูโน่ทำไปน้อยนิดไม่ถึงล้านนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอรอบชิงสาย
ส่งมาเชฟหมดครับ
นะครับน่าจะเจอเบบี้ไนมั้งให้เดานะ
คุณอาร์พี่นุ้ยครับตัวผมหนักเกินเซต ulti อ่านะฮะพี่นัตตี้นะครับมา
อ่า ไม่ได้เปลี่ยนของแล้วไม่ได้ใช้วานเนซ่านะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามใช้วานเนซ่านะครับนี่คือรอบชิงสายนะครับ
แล้วก็ต่อไปคุณเบบี้ไน
เมื่อกี้ดูไปคือแบบโอ้โหอันนี้ตัดมาอีกทีก็คือรอบชิงแล้ว เจอเบบี้ไนนะครับอดีตหน่วยหงิดนะครับผม ใช้วานเนซ่านะก่อนหน้านี้
อยากนอนแต่ก็อยากดูต่อไม่หมุนไม่หมุน
เอาเรื่องนะ
<laughs> อยากนอนแต่ก็อยากดูต่องั้นดูต่อไปครับดูไปนอนไปก็ได้
คือแบบ อยากเล่นวาเนซ่าเองเลยอะแต่ว่าวิกกี้เปลี่ยนของละเปลี่ยนของคืนมิโมมิโมเล่นทีมเดิม
มานะครับผมรอบชิงของ สาย D นะครับผมมาดูกันว่ากลุ่ม D นะครับผมใครจะเป็นแชมป์กลุ่ม
น่าจะเจอ
D นะแล้วก็ไปต่อรอบ top สี่กันนะครับ
เจอวาเนซ่า
สำหรับคู่นี้นะครับมา
เอาละมาเจอกัน
แก้มือรอบนี้เลยนะครับพี่นัททีมเดิมนะครับคุณเบบี้ไนก็ทีมเดิมนะครับ
ทีมเดิม จริงๆวาเลซ่ากลายเป็นดูวาเลซ่าภาษีดีกว่าแต่ว่าข้อเสียก็คือนั่นแหละมันจะไม่โดน
สู้ๆเมื่อไหร่โนบีจะได้แข่งกับเขาบ้าง
มันจะไม่โดนฮิวฝั่งตรงข้าม เขา buff ก่อน รอดูกัน
จะหลับแล้ว
มารอบชิงสายครับกรุ๊ปดี
ตาผมจะหลับแล้วโอ้ยใจเย็นๆก่อนนะ
จะได้แชมป์กรุ๊ปดีไหม
อ่ะก็เป็นฝั่งของคุณเบบี้นายนะครับได้เปิดก่อนในส่วนของตัวชาร์ลอตนะครับผม
ถ้าแชมป์กรุ๊ปดีเสร็จมีไปแข่งต่อ เอบีซี นะครับ แข่งต่อ เอ บี ซี นะแชมป์กรุ๊ปดีต้องมาแล้ว
ทำการกด buff Spotify ไปนะครับปึ๊บนะครับผม
มาเราก็ buff ด้วย วานเนสเขาไวมากเลยนะ
ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับสำหรับพี่นัท
วานเนส skill สองมาก่อนครับ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัววานิซ่านะครับผมทำการดึง
ยูโน่เขาขึ้นมาก่อน
ตัวของเจมาเล่นด้วยนะครับผม
ยูโน่ใบไข่ยูโน่ต้องใบเจดึงดึงดูเอ้าใบนี้
และก็เป็นพี่นัทนะครับผมที่รัด turn มาเล่นก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวของยูโน่นะครับผมยิงใส่ยูโน่ด้วยกันเองนะครับผม
เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้
แล้วก็ยูโน่ฝั่งนี้ก็ยิงใส่เจเมเรโอนะครับผม
ยังไงดี โดนยั่วยุ
แล้วก็เจเมเรโอฝั่งนู้นนะครับผมมาดูกัน
พี่ทูลงด้วยน่าจะสนุกเออใช่
ตีปกติไป แล้วก็ตัวของพี่นัททำการโจมตีไปในส่วนของตัววานิซ่าไปนะครับผม
โอ้โหจะชนะไหมเนี่ย ลุ้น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 
แล้วก็เจเมเรโอพี่นัททำการผสานต่อเนื่องไปนะครับผม
ลุ้นลุ้น ยูยู
เรียกได้ว่ายูโน่เตรียมตัวเข้าสู่
โอ้โหยูยูรัวๆทำดีมาก
ulti อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวพี่นัทนะครับ แต่ว่าโดนเจเมเรโอยั่วยุต่อเนื่องนะครับผมในส่วนนี้
เราเนี่ยสวยแล้ว เราเนี่ยสวยแล้ว
และก็เป็นคิวของยูโน่ฝั่งคุณเบบี้นายนะครับผมได้เปิดต่อนะครับ
คิวสองโอเค
ทำการกด skill สองเพื่อทำการลด turn ต่อเนื่องนะครับผมพร้อมกับปิดกั้น
โอ้รู้สึกเล่นยากมาก
barrier นะครับไม่ให้ buff barrier เพิ่ม
วานนี้เขาไวมากอะ
และก็ทำการโยน
ความไวสี่มัน
buff แบบนานาต่างๆนะครับผม พร้อมกับวานิซ่าทำการโยนคงกระพันให้กับตัวยูโน่นะครับผมเรียกได้ว่าสุดเดิมเลยนะครับผม
อันนี้สวยจัดเลย
และก็ในส่วนของตัวเจเมเลโอนานะครับผมทำการกดเคลือบ mana screen ให้กับทีม
โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยวะ แย่จัดไม่ได้ทำอะไรเลย เพิ่ง damage ได้อยู่ เพิ่ง damage ยูโน่ตัวเดียวเลย แต่ยูโน่เขาจะได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
ทำการโยกตรง skill นะครับผมในส่วนนี้ ตีมาครับผม อ่าโดนเผาเล็กน้อย
เจ๊ทำไง
พี่นัทตีกลับไปนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของตัวเจเมเดโอนาโดนยูโน่แซงคิวต่อหน้าต่อตานะครับผมเรียกได้ว่าต่อแถวอาหารไม่ทัน <laughs> แล้วก็เป็นในส่วนของตัวเจเมเดโอนาของฝั่งพี่นัทกันบ้างนะครับผม
โอ้โหโดนยูยูรัวๆ ต้องลุ้น damage เผาเจ๊เรา
ทำการยั่วยุเจฝ่ายตรงข้ามนะครับผม
ต้องลุ้น damage เผาเจ๊เราเยอะๆเลยขอแบบเยอะๆ
เอาละฮะ
โอ้โหต่อยแรงจัด
ต่างคนต่างตีเจ้ด้วยกันเองนะครับผม
คงกระพันยังเหลืออยู่ เราก็อันได้ทำได้แค่อันติ โอเคติดอมตะไปแล้วหนึ่ง
กด ulti หนึ่งทีใส่เจ้ไปเร็วหน้าฝั่งนู้นปึ้งนะครับผมติดอมตะนะครับผมแต่ว่าถึงตายนะครับเรียกว่าตายก็ไม่ไม่แปลกนะครับผมเรียกว่าตายก็ได้นะครับผมแต่ว่าติดอมตะนั่นเองนะครับเพราะว่าตัววาเนซ่าเนี่ยโยนอมตะให้กับตัวเจ้ไปโอได้นะครับผม
ติดอมตะ วาเนซ่ามอบอมตะให้
โอ้เรียกได้ว่าเจ้อยู่ๆ
ยูโน่ skill สองไหม
skill อมตะก็ทำงานกันเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนนี้
ยูโน่ ulti ว่ะ ulti ใส่ใครใส่เจ้เหรอ เจ้เป็นหนึ่งโอเค
คิวของยูโน่กันบ้างนะครับผมทำการตีไปที่เจ้นะครับผมเจ้นอนหลับไปฝันดีเลยนะครับผม
ยังถือว่า ยังถือว่าได้อยู่
แล้วก็เป็นคิวของตัวมิโมซ่ากันบ้างนะครับผมทำการประสานนะครับผมยิงไปที่ตัวของชาร์ลอตนะครับไม่ใช่ชาร์ลอต
ลุ้นจัด อ๋อทำไมตึงขนาดนี้
วานิซ่านะ แล้วก็เป็นของเจเมเดโอน่าฝั่งนู้นนะครับผมที่เหลือเลือดติ่งหนึ่งนะครับผม
โอ้โหแรงเกิน
และมีโล่อยู่อุ้ยมิโมซ่าเกือบตายนะพร้อมกับโดนโยยุนะครับผม
ต้องตีชันเหรอไอ้ต้องตีเจเลยเลยโอ้ โหไม่แตกด้วย
กดดันมากนะครับผม ulti ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ยิงเจ้ซ้ำอีกทีนะครับตายได้แล้วไม่ตายนะครับผมโอ้โหโล่หนาจัดๆนะครับผม
โอ้ฮิว
เรียกได้ว่าชาลอตโยนโล่ให้หนามากๆนะครับผม
โอ้เผาไหม้ไม่ตายเรียบร้อยมีโมกูแตก ผมภาษานี่ โอ้แตกคู่
โอเคครับผมตอนนี้ยูโน่ก็เหลือตัวคนเดียวแล้วนะฮะสำหรับของพี่นัทนะครับผม
อ่ะยูโน่เขาไม่มีคงกระพันแล้ว
แล้วก็ยูโน่ฝั่งนู้นนะครับผมได้แค่ skill ที่สองเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าติดใบได้นะครับผมแล้วก็มีคงกระพันด้วย
อ๋อ แต่เจ๊ยังมีต่อยอยู่ใช่ไหม
ของพี่นัทแค่ตีปกติเท่านั้นนะครับผม
เจ๊ยังมีต่อยอยู่ใช่ไหม โอเคสวย
เอาละฮะจะพลิกสถานการณ์ยังไงครับ
สวย ยูโน่ยังได้ ulti อยู่
ไม่ตายนะครับผมรอดออกมาได้นะครับผมในส่วนนี้ พี่นัทยังเข้าสู่คงกระพันได้นะครับผม
โอ้โหเผาไม่ตาย ไอ้ตายเธอ
เรียกได้ว่ายูโน่
โอ้โดนเผา
สี่ต่อหนึ่งนะครับผมโอ้โหโดนเผาตายซะก่อนนะครับผมเกือบแล้วนะครับผมโอ้โห
โอ้โดนเผาตาย โดนเผาตาย โอเคขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับถ้าดูไลฟ์เต็มๆก็ดูไลฟ์ย้อนหลังของ
ลงไม่ทันนะแอดเจอทีไรเต็มตลอดและระบาย จีบอกเลยที่นาย
โมโมจัง Channel แล้วก็ NuTTy Flashy Flash นะครับผมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
วันหลังจะแท็ก เรียกทุกคนในกลุ่มเลยดีไหมโอดีครับแอดแท็กแท็กเรียกทุกคนในกลุ่มเลยฮะจะได้มาที จีจีครับเออเด็กๆมีเรียน